ดูครับ วันนี้เรามากู้รถสามตันนะครับวันนี้ ดูดครับอยู่นี่มาเดือนหนึ่งแล้วนี่ กำนันสารโรจน์ราชสุวรรณครับกำนันใหญ่ครับ
ไปแล้ว
กำลัง
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่นานครับ เอา
ไปแล้วไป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 
ไป นี่ต้องเอาน้ำแย่ครับ เอาไปน้องเบา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉีดน้ำก่อน
ตรงโปรไลน์บ
เอาฉีดน้ำสักฉีดน้ำล้างเดี๋ยวฉีดน้ำเอาเอาดินออกก่อน
ขยับมาแล้วครับผมจะขึ้นแล้วครับ
ฉีดน้ำล้างก่อน
ดูขา ไอ้ โชว์เร็ววางเร็วจริงๆเลย
เอาดึงซ้าย เดี๋ยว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 
ต้องใช้น้ำ ลองครับลองน้ำก่อน
ไหนรูนี้มันอยู่กลางรถเลยใช่ไหม
ไอ้อยู่กลางพอดีใช่ไหมอาร์ต ไอ้หูจับอยู่เฟรมอ่ะอยู่กลาง อยู่กลางพอดี โอ้นี่ เอารถมาลงน้ำไหมครับนี่ ขยับไป ขยับอีก ลงเลย อาถอยอา ยกกับยกลอยไปเลย
พี่น้องได้วางกลาง ยับออกนะอัดยับออกยับออกหามันลูก ยับออก
อาอาถอยอาถอยถอยไปเลย
ล้มล้มล้ม ล้มล้มล้มลงไปนู่นแหละทางทางก่อนดีกว่าเนี่ยไปเนี่ย ได้ล้ม อยู่ข้างหน้าล้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 สิ่งออกก่อน เจียว เปิดทางก่อน เปิดทางก่อนเปิดทางก่อน
ได้หมดเลย ท่านแห้งแล้ว
เปิดทางครับงั้นมันชันไป ยกไปขึ้น อยู่มาเดือนหนึ่งแล้วครับนี่ ลูกพี่บอกต้องเอาขึ้นให้ได้วันนี้ไม่งั้นน้ำท่วม <laughs> กู้สามตันมาเนี่ยครับ จิบจอยจิบจอยครับจิบจอย
ใจจิตใจ
เขี่ยขึ้นไปเลย เขี่ยถอยไปเลย เดินช้าไอ้หนูเขี่ยถอยเอา เขียว บอกมันเกาถอยไปเลยเกาถอยไป บอกมันเกาเกาถอยไปบอกเพื่อค่อยตาขึ้น บอกมันเกาเกาถอยไปเลย เกาเกาถอยไปแล้วค่อย ไปหอดค่อยตาขึ้นไป เนี่ยเนี่ย
น้ำลาไปนะ
เกาบอให้มันเกาดินไปเนี่ยเกาดินขึ้นไป เกาไปไม่ต้องย่างไปเกาไป เออเกาไปเลยเกาเกาไป นั่นแหละ เออ ไปถึง แบงดาบ้านดึงขึ้นไปเลย เกาขึ้นไปเออ เกาไปทางไปเลย ไปถอยไป สภาพสภาพไอ้
งานใหญ่ได้ไหม
ละ ฮะ
งานใหญ่
ไอ้
งานใหญ่อยู่ ขึ้นไปแล้ว
<laughs>
ไปต่อเลยต่อต่อเลย
ฮะ
ต่อต่อเลย
ให้ปรับทางให้ลากขึ้นไป เครื่องก็พังครับนี่ อยู่นี่มานานแล้วนี่ เดือนหนึ่งแล้ว กอสลิงเลย เขียวเว้ยเขียว มาแม่กอสลิงแม่ ไอ้เขียวอ่ะเขียวอยู่ใกล้ เขียวยังไงโอ้ยพี่ไป
มันใส่ไงมันลมมันใส่เลย
ลมล็อก
ลมมันยากนี่ เดี๋ยวเสียหลายนี่เลย
ดึงไปเดี๋ยวแขนมาขับบนมันก็บินมาสวิงอ่ะเดี๋ยวมันสวิงมาเอง
นะ ก็จะกินไปครับเดี๋ยว
น้อย ไปค่อยๆไป ไป โซคัส
ลงมาน้องคือบ่ เฮ็ดทางไปดีๆเลยวะเดี๋ยวพูดแล้ว
ฮะ
ถึงเราพูดแล้วคือบ่เฮ็ดทางไปดีๆ
ฮะ โซคัส
เนี่ยแล้วมึงเอาดินมาถมไว้เนาะ หนักเด้เนี่ยบ่เบาๆได้ดิน น้ำอัดเอาดินไหลมาบ่ ไป
ฮะ
น้ำอัดเอาดินไหลมาดูว่า เนี่ยนะ
เอาดีเข้ามาเนาะ
ฮะ ผมยังหลายเด้อ แขนมันมัน
โอ้ยเนาะกำลังมันมันพออยู่
ตัวขาดเด้
ว่าจะมัดตัวใด
ตัวขาดเด้ล่ะ
แค่นี้ป่ะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมาดู อี พี สองครับผม ถ่ายดูไหม